เสียดายถ้าฝนไม่ตกก็ดี มันจะได้ ยาฆ่าหญ้ามันจะได้ออกฤทธิ์ได้เต็มที่ อันนี้มันมาละลายน้ำ
ตกเยอะไหม
ยา
เออ
กำลังออกฤทธิ์แล้วอย่าเดินลงไปเด้อ
เออแห้ง ดูดิ
แต่ฝนดันตกมาพอดี
นี่ดูเห็นมันก็จะเริ่มออกฤทธิ์เยอะ
อันนี้หญ้าก็บ่ค่อยตายเพราะว่าน้ำมันมาละลายไปต่อ
ฟื้นเขียวมาก ดูมันโตขึ้นเยอะเลยเนาะแบบอุดมสมบูรณ์ขึ้นเยอะเลย
อันนี้อ้อย
ฝนยังไม่ตกเยอะๆเนาะ โซนพวกนี้มันก็จะแบบใบเหลืองๆตอนนี้แบบเขียวมากอ่ะ เขียวจริงดู อันนี้ท้องฟ้าก็ครึ้มมาอีกแล้ว อาจจะตกอีก
ไร่ 7ไร่ข้างหลังโน่นเขียวแล้ว
นู่นเขียวมาก
ตอนนี้คือเดินลงไปไม่ได้แล้ว เพราะว่า
ดูน้ำ
เราฉีดยาฆ่าหญ้า
ใช่ อันตราย
ถ้าจะเดินลงไปต้องใส่รองเท้าบูทถ้าฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วหญ้าตายหมดแล้วฝนตกมาก็ยิ่งจะดี แต่นี่มันไม่ลงตัวเพราะว่าฉีดยาฆ่าหญ้าไปปั๊บ ฝนก็ดันมาตกปั๊บก็เลยเป็น มาละลายน้ำเลย ได้อย่างเสียอย่าง ปีนี้ชาวไร่อ้อยคงดีใจเพราะว่าฝนดี
ใช่ เขียวมาก เขียวมากๆจริง
ปีที่แล้วเรายังมาสูบน้ำใส่ ดินแตกเขิบอยู่เลย
ๆ
มา